ทุกคนคะ วันนี้แม่พาเถ้าแก่น้อยมาโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าที่โรงพยาบาลไม่สามารถจอดรถได้นะคะ เดี๋ยวแม่จะต้อง ไปรับเถ้าแก่น้อยก่อนนะคะ ในรถ แม่จอดรถไว้ในปั๊มค่ะ แม่จอดรถไว้ในปั๊มนะคะ ทุกคน นี่ค่ะในปั๊ม เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปในปั๊มให้ทุกคนดู เราจะต้องเดินกันอีกไกลทีเดียวนะคะ กว่าจะถึงโรงพยาบาล ไปลูกไป เตรียมตัวครับ ไปนะครับลูก ไปนะครับ ครับไป เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ คุณหมอนัดอัลตราซาวน์นะคะ ครั้งนี้นะคะ แม่ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ ค่าอัลตราซาวน์นะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ทุนหัวอีกเช่นกันนะคะ ท่านกรุณามากเลยนะคะ เขาถามแม่ตอนนี้แม่มี ในกระเป๋าสตางค์แม่มีเท่าไหร่ แม่ไม่อยากจะบอกเลยค่ะ เพราะความไม่มีนะคะ แต่ก็ได้รับความ เมตตานะคะ ให้ได้พาเถ้าแก่น้อยมาอัลตราซาวด์ เพราะว่าเขามีปัญหาในเรื่องของ โรคหัวใจนะคะ แล้วก็ เรื่องของ ไม่เหนื่อยค่ะ กว่าจะเดินมาถึง ช่องอกช่องท้องนะคะ จะต้องอัลตราซาวด์ นี่ค่ะ วันนี้แม่มีเรื่องราวมากมายนะคะ ที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันค่ะ แม่กำลังจะเดินทางเข้าไปแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาลูก มาลูกมาโอ้ไม่ต้องกลัวลูกนะไม่ต้องกลัวลูก น้ำหนักเท่าไหร่ลูกน้ำหนักเท่าไหร่ลูก4.8 4.8 4.8
น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
4.8ค่ะ
แม่กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปในโรงพยาบาลต่อได้ เพราะว่าทางโรงพยาบาลห้ามถ่ายคลิปนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายมา กลับมาก็เห็นสภาพเด็กๆนี่แหละค่ะ แสนดี แสนแพงและแสนล้านนะคะ แสนล้านไม่สบายถ้าทุกคนสังเกตเห็นที่ตาแสนล้านนะคะ แม่ต้องจับแสนล้านแยกจากเพื่อนๆแล้วนะคะ มันแอบนอนหลับตรงนี้แล้วค่ะทุกคนแผ่หลาอยู่เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะนี่คือแสนล้านนะคะ มาแอบนอนหลับดูตาสิช้ำไปหมดเลย เห็นไหมคะ แต่ร้านเพิ่งจะเป็นเมื่อเช้านี้นะคะแม่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากหวัดนะคะน่าจะเป็นหวัดนะคะ แม่ก็ ให้ยาแล้วนะคะแล้วก็มีอาการตัวรุมๆก็ให้ยาโทฟิดีนนะคะลดไข้นะคะ ให้โทฟิดีนลดไข้ให้ยาปฏิชีวนะ นะคะ แล้วก็ให้ยา ลดน้ำมูกนะคะแล้วก็ใส่ยาป้ายตาให้แล้วนะคะ คือแม่ก็กลับมาก็2 ทุ่ม เกือบ3 ทุ่มแล้วนะคะกลับมา แล้วก็ทางคลินิก Daddy Pat นะคะ ก็ปิดแล้วเช่นกันเพราะฉะนั้นแม่คงพาไปหาหมอไม่ทันก็ให้ยาเท่าที่มีไปก่อนนะคะให้ยาเท่าที่มีไปก่อน นะคะ คิดว่ายังไงก็คงจะดีขึ้นเห็นขี้มูกไหมคะฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่แบบนี้ นะคะ แม่ไม่สามารถที่จะพาไป เอกชัยได้นะคะเพราะใครๆก็ทราบกันดีเนาะเอกชัยนี่แพงมาก แม่ไม่มีเงินพาไปเยอะขนาดนั้นนะคะถ้ายังไงพรุ่งนี้ไม่ดีขึ้นก็คงจะพาไปหา หมอประจำกันคือ Daddy Pat นะคะ มีไม่มีเนี่ยคุณหมอก็ยังน่ารักนะคะให้แปะโป้งไว้ได้นะคะ ก็คงจะรอถึงพรุ่งนี้นะคะ ยาก็ให้แล้วนะคะเดี๋ยวจะพ่นยาต่อไปนะคะเดี๋ยวจะจับเข้าพ่นยาแล้วก็จะจับสีดาเข้าพ่นด้วยเพราะสีดาก็มีฟุตฟิตโปรไฟล์อยู่บ้างนะคะจะจับสีดาเข้าไปพ่นด้วยเพราะเขาไม่เคยพ่นยาเขาน่าจะกลัวแต่ถ้ามีสีดาอยู่เป็นเพื่อนก็น่าจะไม่กลัวเท่าไหร่เดี๋ยวแม่จับเขาก่อนนะคะ